นี่ใบ บุญ
นี่ใบจะมัด
ใบ
เฮ้ย
สาม
สามจริงๆอะ
เองช่วยแต่ชอบ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหพ่อแม่พี่น้องนี่ครับผู้โชคดีในวันนี้นะครับลูกค้านะครับนี่ครับโอ้โหเจอสามลุ้นอะไรนะลุ้นแสนอันนี้ก็นี่ครับเจ้าของร้านค้าครับเจอสามลุ้นแสนนะครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับโอ้โหเดี๋ยวผมจะปิ๊บวิดีโอให้ดูนะครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับ อ่านี่ครับ
ไม่เนอแม่บอก นี่ใบ
โอ้สุดยอดเลยครับนี่ครับ
บุญ
บอกว่าเปิดมาปุ๊บเจอสาม
นี่ใบจะมัด
ใบ
ตัวปั๊บนี่ครับ
เฮ้ย
สาม
สามจริงๆอะ
สามตัวนะครับปลาสามตัวนะครับไม่ใช่หวยนะครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับ
สามจริงๆโทรหาจากนี้เลย
เฮ้ย
นี่ครับพี่เขาโหนะครับถ้า เจอเจอสามลุ้นแสนได้จริงๆเนี่ยครับก็บอกว่าลูกค้าได้ด้วยแล้วก็เจ้าของร้านค้าได้ด้วยนี่ก็เป็นเจ้าของร้านค้านะครับ เดี๋ยวผมจะปิ๊บวิดีโอให้ดูเด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับเดี๋ยวไปลุ้นกันว่าได้จริงไม่ได้จริงนะครับเดี๋ยวให้ทาง ท่านลูกค้ากับทางเจ้าของร้านค้าติดต่อไปกับทาง นี่ครับบริษัทนี่ครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับกับแบรนด์นี่ครับ แบรนด์นี้เด้อครับพ่อแม่พี่น้องเขามีโชคให้เราเล่นนะครับเจอสามลุ้นแสนอันนี้พี่เขาก็นี่ครับเปิดมาก็เจอสามตัวเลยครับสามตัวตรงเพราะว่ามันตรง <laughs> อ่าพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับเดี๋ยวให้ทาง ลูกค้ากับเจ้าของร้านติดต่อกับทาง นี่ครับเจ้าของแบรนด์นี่ครับว่าจะได้จริงไหมนะครับตอนนี้ก็เปิดมาได้จริงๆด้วยเดี๋ยวผมจะปิ๊บวิดีโอให้ดูครับว่าตอนที่พี่เขาเปิดนี้เขาถ่ายวิดีโอไว้นะครับ
นี่ใบ
มาดูสิว่าสีได้
บุญ
นี่ใบจะมัด
สมใจไหมแล้วก็รอลุ้นกันนะครับ
ใบ
เฮ้ย
ถ้าได้
สาม
สามจริงๆอะ
จริงๆนะครับอุ๊ชิตับจะมาถ่าย
สามจริงๆโทรหาจากนี้เลย
คลิปวิดีโอให้ดูหลังจากที่รับแบงค์ปึกๆเงินแสนมาแล้ว <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อสวัสดีครับ
วัดប្រមីព្រឹងក្លៀនធ្វើណូសារ៉ាដូរូសូសេនរៀនណាប៉ាតានចាស់រៀនគីថា ចាប់ពាក្យសេនគ្រប់រៀនខមាត់ជួសិនកិនមាន ដែលខែនងយួចាយ។